เบอร์สองซื่อสัตย์โปร่งใสจริงใจพัฒนากล้าคิดกล้าทำพร้อมนำความเจริญมาสู่บ้านเราอย่างยั่งยืนวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตท่ากูบกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สองพูดจริงทำได้รับใช้ประชาชนเสมอต้นเสมอปลายอย่าลืมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เข้าคูหารับบัตรสองใบบัตรเลือกนายกโปรดเลือกเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอย่าลืมเลือกนายกโปรดเลือกเบอร์สองวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตท่ากูบกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สอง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 
บอกมือย่อยๆบอกน้อยไปลงคะแนนวันอาทิตย์โปรดจำให้แม่นลงคะแนนนายกอบต มาแล้วครับเบอร์สองเบอร์สวยอย่าลืมไปช่วยนะช่วยกันบอกต่อเลือกนายกอาบ้านเราคราวนี้รอมาหลายปีถึงเวลาแล้วหนอไปใช้สิทธิ์นะช่วยกันดังว่ายี่สิบแปดพฤศจิกาช่วยกันบอกต่อเบอร์สองมาแล้วครับท่าน เบอร์สองมาแล้วครับท่านคนทำงานนายกอบต
หนึ่งเสียงของท่านสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้เลือกเบอร์สองกาเบอร์สองเลือกเบอร์สองกาเบอร์สองท่านจะได้นายกนักพัฒนาที่เรียกใช้ได้เพราะถือว่าประชาชนทุกคนคือเจ้านายเลือกใหม่คิดใหม่พร้อมใจเปลี่ยนบ้านเราโปรดเลือกเบอร์สองวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตท่ากูบกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สองสี่ปีต้องดีกว่าเก่าด้วยคนรุ่นใหม่มีความรู้มีวิสัยทัศน์พร้อมพัฒนาตำบลท่ากูบก้าวไกลคนดีมีความรู้มีความสามารถมีวิสัยทัศน์ติดดินพูดจริงทำจริงชัดเจนวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์กลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญผู้สมัครนายกอบตท่ากูบเบอร์สองทำงานพร้อมทีมบริหารคุณภาพประกอบด้วยวรวุฒิแก้วดงดีการศึกษาปวชคนบ้านทรัพย์สมบูรณ์เป็นรองนายกอนุสราเขตจตุรัสการศึกษาปริญญาตรีคนบ้านท่ากูบเป็นรองนายกรัตนาภารุ่งโรจน์รัตนสิริการศึกษาปวส คนบ้านวังกุงเป็นเลขานุการนายก ทีมงานดีมีประสบการณ์ทำงานเป็นมุ่งเน้นการพัฒนา ครูวิทย์และทีมบริหารพร้อมรับใช้ประชาชน เปลี่ยนคนเพื่อเปลี่ยนแปลง วิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สองซื่อสัตย์โปร่งใสจริงใจพัฒนากล้าคิดกล้าทำพร้อมนำความเจริญมาสู่บ้านเราอย่างยั่งยืน วิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตท่ากูบกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สองพูดจริงทำได้รับใช้ประชาชนเสมอต้นเสมอปลายอย่าลืมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เข้าคูหารับบัตรสองใบบัตรเลือกนายกโปรดเลือกเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอย่าลืมเลือกนายกโปรดเลือกเบอร์สองวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตท่ากูบกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สอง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 
เชิญชวนออกกันไปใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ ยี่สิบแปด พฤศจิกา เลือกนายกบ้านเราอีกสักคราไปช่วยกันกาเบอร์สองนั้นไง หยุดความขัดแย้งน้องพี่สร้างสามัคคีพัฒนาก้าวไกล เบอร์สองช่วยกันเลือกไปพูดจริงทำได้ใครใครก็เห็น ต้องช่วยกันต้องช่วยกันต้องช่วยกันเลือกคนทำงานเบอร์สองพี่น้องต้องช่วยกันต้องช่วยกันต้องช่วยกันเลือกคนทำงานเบอร์สองพี่น้องต้องช่วยกันต้องช่วยกันต้องช่วยกันเลือกคนทำงาน
เตือนกันโอพ่อตาหวานบ้านนา ต้องเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะนายกบ้านเรา เลือกเบอร์สองกาเบอร์สองไปเลยเอาออกไปใช้สิทธิ์กันพวกเรา ช่วยกันเอาต้องร่วมแรง คนดีๆมีฝีมือจำชื่อไว้ เบอร์สองนั่นไง ต้องพร้อมใจช่วยกันเปลี่ยนแปลง
ถึงเวลาเปลี่ยนบ้านเราหนึ่งเสียงของท่านสามารถเปลี่ยนอนาคตได้คิดใหม่เลือกใหม่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์สอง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 
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ เลือกนายกเบอร์สองเลือกคนใช้คล่องนะแถมยังใจสู้ ช่วยกันใหม่อีกหนไปเลือกคนจริงใจ เลือกเบอร์สองจำไว้ ช่วยเลือกเขาไปให้เป็นนายก
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องตำบลท่ากูบทั้ง สิบสอง หมู่บ้านที่ประกอบไปด้วย หมู่หนึ่งบ้านท่ากูบ หมู่สองบ้านโป่งเกต หมู่สามบ้านวังขอนสัก หมู่สี่บ้านวังกุง หมู่ห้าบ้านซับสายอ่อ หมู่หกบ้านท่าชวน หมู่เจ็ดบ้านห้วยส้มป่อย หมู่แปดบ้านวังรัง หมู่เก้าบ้านซับสมบูรณ์ หมู่สิบบ้านโนนสมบูรณ์ หมู่สิบเอ็ดบ้านซับน้ำใส และหมู่สิบสองบ้านวังอุดมที่เคารพรักทุกท่านในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกอบต.จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น เลือกใหม่ คิดใหม่ พร้อมใจ เปลี่ยนบ้านเราโปรดเลือกเบอร์สอง วิทยาเดช เขตจตุรัส หรือคู่วิทย์ ผู้สมัครนายกอบต.ท่ากูบกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญ เบอร์สอง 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 วิทยาเดช เขตจตุรัส หรือคู่วิทย์ ผู้สมัครนายกอบต.กลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญ เบอร์สอง สี่ปีต้องดีกว่าเก่า ด้วยคนรุ่นใหม่ มีความรู้ มีวิสัยทัศน์ พร้อมพัฒนาตำบลท่ากูบก้าวไกล คนดี มีความรู้ มีความสามารถ มีวิสัยทัศน์ ติดดิน พูดจริง ทำจริง ชัดเจน วิทยาเดช เขตจตุรัส หรือคู่วิทย์ กลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญ ผู้สมัครนายกอบต.ท่ากูบเบอร์สอง ทำงานพร้อมทีมบริหารคุณภาพ ประกอบด้วย วรวุฒิแก้วดงดี การศึกษาปวช คนบ้านทรัพย์สมบูรณ์ เป็นรองนายก อนุสรา เขตจตุรัส การศึกษาปริญญาตรี คนบ้านท่ากูบ เป็นรองนายก รัตนาภา รุ่งโรจน์รัตนสิริ การศึกษาปวส คนบ้านวังกุง เป็นเลขานุการนายก ทีมงานดี มีประสบการณ์ ทำงานเป็นมุ่งเน้นการพัฒนา ครูวิทย์และทีมบริหาร พร้อมรับใช้ประชาชน เปลี่ยนคนเพื่อเปลี่ยนแปลง วิทยาเดช เขตจตุรัส หรือคู่วิทย์ ผู้สมัครนายกอบต.กลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญ เบอร์สอง ซื่อสัตย์โปร่งใส จริงใจพัฒนา กล้าคิดกล้าทำ พร้อมนำความเจริญมาสู่บ้านเราอย่างยั่งยืน วิทยาเดช เขตจตุรัส หรือคู่วิทย์ ผู้สมัครนายกอบต.ท่ากูบ กลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญ เบอร์สอง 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 วิทยาเดช เขตจตุรัส หรือคู่วิทย์ ผู้สมัครนายกอบต.กลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญ เบอร์สอง พูดจริงทำได้ รับใช้ประชาชน เสมอต้นเสมอปลาย อย่าลืม ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เข้าคูหารับบัตรสองใบ บัตรเลือกนายก โปรดเลือก เบอร์สอง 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 อย่าลืม เลือกนายกโปรดเลือกเบอร์สองวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตท่ากูบกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สอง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 
เลือกนายกอบตอย่าลืมน้อคนดีคนพื้นที่คนนี้มีความผูกพันทีมงานก็เก่งคนกันเองทั้งนั้นอายจะมาช่วยการเด้ เบอร์สองคนนี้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 ใช่ง่ายเบอร์สองคนนี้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 นั่นไงเบอร์สองคนนี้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 เลือกไปช่วยเลือกเข้าไปเป็นนายกคราวนี้เบอร์สองคนนี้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 ใช่ง่ายเบอร์สองคนนี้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 นั่นไงเบอร์สองคนนี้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 เลือกไปไม่เรื่องมากต้องเลือกไปคราวนี้
ท่านพ่อแม่พี่น้องการเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นวาระสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องคัดสรรคนดีมีคุณภาพเพื่อพัฒนาบ้านเราโปรดเลือกเบอร์สองวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตท่ากูบกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองวิทยาเดชเขตจตุรัสหรือคู่วิทย์ผู้สมัครนายกอบตกลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญเบอร์สองน้ำประปาใสสะอาดไฟสว่างทางสะดวกไม่มีฝุ่นหลุมบ่อติดกล้องวงจรปิดทั้งตำบลทุกหมู่บ้านตรอกซอยหอกระจายข่าวดังหมู่บ้านสะอาดมีรถเก็บขยะมีบ่อคัดแยกขยะตำบลน้ำในลำห้วยไม่เน่าเสียสวนสาธารณะตำบลสนามกีฬามาตรฐานมีรถดับเพลิงมีรถกู้ชีพมาตรฐานสัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตทุกเครือข่ายชัดเจนการแข่งขันกีฬางานบุญประเพณียิ่งใหญ่งานปีใหม่งานประจำปีเจ้าพ่อหลวงพลงานมหกรรมอาหารท้องถิ่นตำบลท่ากูบงานสงกรานต์งานลอยกระทงบุญข้าวพรรษาออกพรรษากฐินผ้าป่าวัดวาอารามสว่างไสวการท่องเที่ยวท้องถิ่นอ่างเก็บน้ำท่ากูบอ่างเก็บน้ำวังกุงกังหันลมน้ำตกทุ่งดอกไม้พืชผักผลไม้รีสอร์ทที่พักร้านอาหารร้านกาแฟร้านของฝากตำบลทุนส่งเสริมอาชีพต่างๆชาวไร่ชาวนาชาวสวนโคกหนองนาโมเดลเกษตรพอเพียงผสมผสานพลังงานทางเลือกใหม่โซลาร์เซลล์ยกระดับสู่ตำบลต้นแบบตำบลที่มีแต่ความสุขรอยยิ้มมิตรภาพประชาชนอยู่ดีกินดีมีรายได้มากขึ้นหนี้สินลดลงเศรษฐกิจในตำบลเข้มแข็งส่งเสริมการตลาดค้าขายอาชีพทางเลือกทางรอดงานปั้นศิลปะกลุ่มตีหินทรายแดงสร้างตลาดคลองถมตลาดชุมชนตลาดปศุสัตว์ตลาดต้นไม้ตลาดอบตออนไลน์ช่วยขายของให้ประชาชนมีทุนการศึกษาลูกหลานยากจนเรียนดีกตัญญูดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยทุพพลภาพผู้พิการสตรีคลอดบุตรใหม่ มีวัคซีนสุนัข แมว วัว ควาย แพะ แกะ ป้องกันยุงลายเพียงพอ ตำบลปลอดโควิด พร้อมทำงานกับผู้นำชุมชน สร้างขวัญกำลังใจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย อสม อปพร และจิตอาสาช่วยเหลือผู้ไม่มีที่ทางทำมาหากินเป็นของตนเอง มีรายได้น้อย วิทยาเดช เขตจตุรัส หรือคู่วิทย์ ผู้สมัครนายกอบต กลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญ เบอร์สอง ซื่อสัตย์โปร่งใส จริงใจพัฒนา กล้าคิดกล้าทำ พร้อมนำความเจริญมาสู่บ้านเราอย่างยั่งยืน วิทยาเดช เขตจตุรัส หรือคู่วิทย์ ผู้สมัครนายกอบตท่ากูบ กลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญ เบอร์สอง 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 วิทยาเดช เขตจตุรัส หรือคู่วิทย์ ผู้สมัครนายกอบต กลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญ เบอร์สอง พูดจริงทำได้ รับใช้ประชาชน เสมอต้นเสมอปลาย อย่าลืมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เข้าคูหารับบัตรสองใบ บัตรเลือกนายก โปรดเลือก เบอร์สอง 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 อย่าลืม เลือกนายก โปรดเลือก เบอร์สอง วิทยาเดช เขตจตุรัส หรือคู่วิทย์ ผู้สมัครนายกอบตท่ากูบ กลุ่มฮักท่ากูบจงเจริญ เบอร์สอง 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 เบอร์สอง
โบกมือย่อยๆบอกน้อยไปลงคะแนนวันอาทิตย์โปรดจำให้แม่นลงคะแนนนายกอบต มาแล้วครับเบอร์สองเบอร์สวยอย่าลืมไปช่วยนะช่วยกันบอกต่อเลือกนายกอาบ้านเราคราวนี้รอมาหลายปีถึงเวลาแล้วหนอไปใช้สิทธิ์นะช่วยกันดังว่ายี่สิบแปดพฤศจิกาช่วยกันบอกต่อเบอร์สองมาแล้วครับท่านเบอร์สองมาแล้วครับท่านคนทำงานนายกอบต.